สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือ Old Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Final เจ็ด Ever Crisis กันอีกครั้งนึงนะครับผม เอ้ย โอ้โห เปิดฉากมา โอ้โห ชัดๆ อะไรกันล่ะนี่ ยังไง ยังไง ไม่รอดแล้ว อือฮึ ประธานของชิระมองเท่งไปแล้ว ดาบนี่มันต้องเป็นเซฟิโรส เซฟิโรสจะไม่ตาย ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ มีแค่เซฟิโรสเท่านั้นที่สามารถใช้ดาบเล่มนี้ได้ แต่ มีอีกคนหนึ่งที่ใช้ได้เหมือนกัน ยืนอยู่ข้างๆเรานี่เอง อืม ใครสนเรื่องนั้น มันจบแล้วชิระน่ะ อ้าวเฮ้ย แกตัวบ้าที่สุด อือหือ หนีเฮ้ย จะไปไหนครับ อย่าฆ่าฉันเลยเนอะ เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอีกอย่างขึ้นครับ เซฟิรอสมาแน่ เจอนายเห็นเขาเหรอ เห็นดิ เออ โดยตาของฉันนี่ละ เออ ฉันจะโกหกทำไม เออ ไม่ใช่แค่เห็นนะ ฉันยังได้ยินเสียงเขาด้วย อืม เขาพูดอะไรเกี่ยวกับ เอ่อ not letting us have the promised land เออ ประมาณว่าเขาไม่อยากให้เราได้ เอ่อ ดินแดนแห่งคำมั่นสัญญาไป ฮะ มันมีอยู่จริงเหรอเนี่ย อ่า และเซฟิรอสมาที่นี่เพื่อจัดการชินละ แล้วก็ เออไม่ใช่ดิ มาที่นี่เพื่อ เพื่อช่วยดินแดนแห่งคำมั่นสัญญาเหรอ จากชินละอือฮะ อ๋อ แสดงว่าไอ้หมอนี่เป็นคนดีสินะ ไม่เชิงว่ะ อืม อืม อือฮึ ครับผม ไม่ อย่าเพิ่งโดนสรุป ไอ ไอเซฟิรอสน่ะ มันมี อ้าว แล้วเราก็ปล่อยมันทิ้งไป ปล่อยให้มันหนีไปอย่างนั้นเลย เขาไม่เหมือนพวกเราเว้ย เขามี เขามีภารกิจของตัวเองอยู่ และนั่นก็หนีไป แล้วเราก็ตามไป โอ้ อ้าว แล้ว แล้วเรายืนมอง ทำไมไม่ออกไปด้วยล่ะเฮ้ย เอ้ย เฮลิคอปเตอร์แหละ บ้าจริง อือหือ ลืมไอ้หมอนี่ไปใครก็ไม่รู้ อ่าฮะอ๋อลูกชายของประธาน ลูฟัส เออลืมไอ้บักลูฟัสไปได้ยังไงก็ไม่รู้ ครับผมลูฟัสแม่งอย่างเท่อะบอกเลย อ๋อไอ้เซฟลอสมาที่นี่เหรอเนี่ย แต่จะว่าไป อืม อ้าวแล้วมันปล่อยให้เฮลิคอปเตอร์ไปเลย พวกนายเป็นใครฮะ ฉันคือข้าวเป็นเอ่อ ทหารปลดเกษียณไม่ใช่ เคยเป็นทหาร First Class มาก่อนอืมและฉันคืออวารอน ฉันด้วย อ่าเอิม ฉันเป็นคนขายดอกไม้จากสลัมแน่ และฉันเป็นหนูทดลอง โอ้โหเป็นทีมที่ดีนะ โอ้โหดูลูฟัสเฮ้ยทำไมลูฟัสลูกนี้แบบว่า ทำให้ผมคิดถึงเดโกมอลฟอยเลย อืม อืม อ่าฮะ ไม่ โอ้เลย To control the world with money and that worked for him. The people believe that Shinra would protect them. Work at Shinra and get your pay. If terrorists attack, terrorists attack, the Shinra army will help you. อ่าฮะครับผมก็คือ ประมาณว่า เหมือนพวกหลงตัวเองอะนะไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วฉันจะพูดสโลแกนของชินละ ของพ่อของฉันให้ฟังแล้วกันนะก็คือเขาใช้ใช้เงินควบ ใช้เงินแก้ปัญหาพูดง่ายๆนะเออ ถ้าเกิดอยู่ร่วมกับเราก็จะมีอนาคตรุ่งเรือง ถ้าเกิดไม่อยู่ร่วมกับเราก็ จะถูกเราจัดการเออมาเป็นผู้คนของเราเราจะปกป้องพวกคุณอะไรประมาณนี้นะอืม อ่าฮะแต่ว่าลูฟัสกลับทำในสิ่งที่ผิดแปลกแตกต่างออกไป ฉันจะครอบครองโลกด้วยความหวาดกลัว อืม คือการทำแบบพ่อของฉันนะมัน มันเสียเวลามันเสีย เสียมากเกินไป เออ A little fear will control the mind อ่ะฮะ แค่ความกลัวเล็กๆน้อยๆก็สามารถ เอ่อ จูงจมูกผู้คนได้แล้ว เออ อย่างที่ทุกคนเห็นมากับโควิด สิบเก้า เออ วัคซีนแบบว่า <laughs> ยังทดลองไม่ได้อะไรเลย <laughs> ก็เอามาฉีดคนแล้ว เออ ประมาณนั้น อืม เออ ผมออกนอกเรื่องอีกแล้วกลับมานี่อือฮะ There's no reason ครับผม ก็นั่นนะ ลูฟัสบอกว่า เอ้ย ไม่จำเป็นต้อง ต้องใช้เงินหรอก ใช้ความกลัวนี่แหละ ใช้เงินเยอะ ใช้เงินมันเสียเยอะเกินไป อ่าฮะ ฉันไม่เหมือนเขาเลย อืม เอ่อ ไอหมอนี่มัน มันชอบพูดเพ้อเจ้อเหมือนพ่อมันเลย อ่าฮะ อ่าฮะ ครับผม เบเบเรตเอาพาเอลิสออกไปจากที่นี่ อืม อ่าฮะ อ่าฮะ ครับผม นี่มันเรื่องแย่สุดๆครับผม แล้วเดี๋ยวคราวจะอธิบายให้ฟังทีหลังนะครับผม เออ ฉันจะจัดการไอ้หมอนี่ก่อนนะ ก็ได้ ระวังด้วยนะ แล้วเจอกันว่ะ คลาว เออ อะไรเนี่ย นายอยากจะสู้กับฉันเหรอฮะ ฉันต้องการดินแดนแห่งคำมั่นสัญญาและเซฟิรอส อยากได้เซฟิรอสเป็นเพื่อนอะไรสู้ได้อะ <laughs> อย่างนั้นหรอกเหรอ อืม นายก็รู้สินะว่าเซฟิรอสก็เป็นชนเผ่าโบราณเหมือนกัน ไม่สนไว้ อ่าฮะ ฉัน ฉันไม่สามเออไม่ใช่ฉันจะไม่ปล่อยให้นายหรือเซฟิรอสได้ดินแดนแห่งคำมั่นสัญญาไปอย่างเด็ดขาด อืมฮึ น่ารักเลย นี่อย่างเท่ บอกเลย ทรงผมนะ ทรงผม โอ้โห ผมชอบทรงผมนั่นนะ อืม นั่นแหละ บึมเขาให้
念のためだ。
เบเลียร์ บึบ อือหือ อือหือล่วงไป หมดเวลาแล้วเว้ย
どうってことない。
หมดเวลาอะไรว่าชนะลือเลยต่างหาก เฮ้ย As as president I have more important thing to do ครับผม ก็นะเขาเป็น ตอนนี้เขาเป็นประธานแล้วนะเขาไม่เขาไม่เรื่องต้องทำเดี๋ยวก่อน คลาวเอาเลยทีฟ้าก็กลับมาทีฟ้ากลับมาไหม คือเป็นห่วงนะ ยังแล้วดีใจนะเนี่ยที่นายไม่เป็นไรแล้วไอ้ลูฟัสล่ะฮือ อ่าฮะ คือฉันจัดการเขาไม่ได้นี่น่านี่น่าจะเป็นเรื่องน่าจะเป็นเรื่องปัญหาหนักหัวเลยแหละโอเค อืม ไปกันเถอะเราไม่มีเวลามากแล้วแล้ว เราต้องเราต้องมาวิ่งหลบกระสุนเฮลิคอปเตอร์ไหมอ่ะ ไม่น่านะ เปลี่ยนตัวได้ไหมเนี่ย ทีฟ้า เอาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทีฟ้ามันอยู่ในทีมอยู่แล้วไม่ใช่เหรออ๋อเอ้าเลเตอร์ทีน เอ่อพลาดละพลาดละทีฟ้าอยู่ด้านซ้ายถูกละ อ้าวเดี๋ยวก่อนเอลิส อย่างนั้นเอาทีฟ้ามา เออใส่ของเข้าไป อืม อืม อืมโอเคเยี่ยม แปล เฮ้อเหนื่อย อ่าฮะ we gotta move อ่าฮะ I will go on ahead ฮะ ก็คือจะไปจะไปดูลาดราวให้เลย ยังไงยังไง ยังไงครับผม ครับผมโดนล้อมเลยโดนล้อมแล้ว อืม อืม อ่าฮะ but I got อะไรนี่ฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ อืม อ่าฮะ ครับผม ก็สรุปก็คือคุยกันเพราะว่า ถ้าเกิดบาเลตลุยไปคนเดียวอ่ะน่าจะหนีรอดได้มีโอกาสรอดสูงกว่าอืมแต่ว่าบาเลตไม่ยอมทิ้งเอลิสไว้ที่นี่เพราะว่าเอลิสเคยช่วยมารีนไว้เออประมาณนั้นแหละ อืม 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 We think of a way เออนั่นแหละคุยเยอะนะ หาทางออกจากที่นี่กันก่อนดีกว่าแล้วค่อยคุย อืม อืม ครับผมไอ้บาเลตก็เหน็บแนมเลสเตอร์ทีนว่าแหม เหมือนไอ้คลาวเลยนะเออ อืม บาเลตตีฟ้า ฮะ คลาวอยู่ไหนอ่ะ เขากำลังมาแล้วเร็วๆเถอะ อ้าวแล้วทำไมวิ่งไปทางนู้นล่ะนี่ เดี๋ยว ขี่ขึ้น มา ขี่ขึ้นบันไดกันอย่างนี้เลย บึมก็ให้ จริงๆแล้วมันต้องมีฉาก ไอ้นี่อยู่ไม่ใช่เหรอที่แบบว่าวิ่งขึ้นบันไดร้อยชั้นอ่ะ อือหือ อือหือ and head from the outskirt of ฮะ they race down the highway as they were ครับผมก็คือหนีออกมาจากตึกชิระได้ครับผมแล้วก็กำลังออกจากมิดการ์ดครับผมอืม แล้วทำไมวิ่งเท้าเปล่าแล้วเนี่ย And when nearing the edge of Midgard, a large robot อ่าฮะ and the final enemy อ่ะครับผมก็คือ ก่อนที่จะออกไปได้ครับผมก็มีศัตรูก็ตามมาทัน อืม ไอ้ my friend หรือเปล่า <laughs> The hell อ่ะครับผมมาได้ไกลขนาดนี้แล้วเนี่ย Later Teen or they are never going to ครับผมพวกมันไม่น่าปล่อยเราไปนั้นพวกเราพวกมันไม่ปล่อยให้เราไปง่ายๆนะเนี่ยไม่มี ทางเลือกแล้วจัดการมัน อือฮึ อืม ไป อ่าฮะ อืม ครับผมแบบลุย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  เลิกพูดแล้วลุย อืม อย่างเท่แต่ละคน อ๋อ
油断はできない。
ผมนึกว่าจะมีไอ้ไอ้ my friend มาด้วยซะอีก อืม ถ้าเกิดใครเล่นรีเมคก็จะรู้เนาะว่าผมพูดถึงอะไร เออ หรือไม่ก็ ดูเคยดูรีเมคมาเหมือนผม ผมผมไม่มีผมไม่มีเครื่องเล่น ใช้ไปเลยแล้วกันทีฟ้าแบบเร็วว่าเร็วมาก เออเตะซะหนึ่งดอก อืมอืม ไม่ต้องแล้วแหละอ่า อ่าฮะ ลวงอืมปิวซะ อืม เออคือครับ อืม แหม่ ช่างงดงาม งดงามจริงๆนี่มันไอ้นี่เลยเนี่ยเอา original มาเลย น่าจะเป็น original แล้วละมึงครับผมผมว่านะแค่เอา เอากราฟิกของรีเมคมาอะไรประมาณนี้เออ อืมแสดงว่าเฮ้ยเอลิสมองเท่งสิอย่างงี้เออ เซฟิรอสยังมีชีวิตอยู่ อ่าฮะฉันจะจัดการเขา ถ้าเกิดทำอย่างนั้นจะช่วยโลกนี้ได้ไหม น่าจะได้นะ อย่างนั้นเอาด้วย อ่าฮะ ไปด้วยเหมือนกัน จะยังมีเรื่องที่อยากรู้เหมือนกัน หมายถึงอยากรู้เกี่ยวกับเผ่าโบราณเหรอคือ หลายอย่างเลยเลย งดงามครับผมงดงาม เอ่อลาก่อนนะมิดการมิดการอ่า นี่มันคือจุดเริ่มต้นของ เอ่อการเดินทางของเรา ดูเหมือนว่า you you hate travel is dangerous you should want you sure you want to go อ่าฮะ ดูมันจะอันตรายนะแน่ใจเลยว่าอยากไปด้วยหือ อืม อ่าฮะ ฉันไม่น่าไม่ฉันไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ ถ้าเกิดนายยังรักษาคำมั่นสัญญาอยู่ เอลิสตื่นเต้นไหมเนี่ย อืม นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันออกจากมิดการ์ด อืม That's so ฮะ Are you worried? ผู้กังวลไหมกังวลไหมอืม กังวลนิดหน่อยนะ น่าจะกังวลน่าจะกังวลเยอะเลยแหละ น่ารักโพสท่าท่าน่ารักเลย บ้านนะฮะ แต่ว่าฉันน่ะมีบอดี้การ์ดอยู่นี่ <laughs> We we told Alice mom to go somewhere safe อ่ะฮะ Somewhere should be safe อ่ะฮะสำหรับเบิร์ดบาเลตก็โอเคครับผม เพราะว่าเราบอกให้แม่ของเอลิสไปที่อื่นแล้วเนาะที่ปลอดภัยแล้วมารีนน่าจะยังโอเคอยู่ อืม Yeah, should be I don't know เออ should be อืมก็น่าจะใช่นะ She said she didn't want to stay in Midgard anymore. Maybe it's it's for the best. อ่าก็คือแม่เองก็บอกว่าไม่อยากอยู่ที่มิดการ์ดแล้วอ่ะ เออ นี่น่าเรื่องทั้งหมดนี่อาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเธอก็ได้ อืมเอาไงดีเรดอืมฮึฉันจะกลับบ้านเกิดเละเออ ฉันก็จะตามฉันก็เดินทางไปพูดกับฉันก็เดิน ฉันจะเดินทางไปกับพวกนายจนถึงที่นั่น ก็ได้ อืม I guess we have ครับผมสรุปก็คือตอนนี้เราก็ยังอยู่ร่วมกันไปก่อนนะ To claim เหรอ It's close อ่าฮะ we will think of plan when we get there ก็คือไปเมืองไปเมืองข้างๆครับผม อืม แล้วก็จะไปวางแผนกันที่นั่น ไปกันเถอะ ต้องโทสด้วย เรียบร้อยฮะ Side story อ่าฮะเป็น unlock the the can access from solo con content เหรอ the ที่ will allow you to learn more about each character อ๋อ แล้วนี่ล่ะฮือเฮ้ย ทำไมมันพลังมันเยอะเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห พลังอย่างเยอะ แล้วผมจะไปสู้มันยังไงวะเนี่ย เป็นแสนเลย ดูดิ ไม่ถึงหนึ่งส่วนสามด้วยซ้ำมั้งเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่สิ เดี๋ยวก่อน ทำไมผมถึงเปลี่ยนไอ้นี่ไม่ได้ล่ะเฮ้อ โอ้ รวยแหละ บักแซกก็ไม่อยู่ ซี พี ตกต่ำเลย ช่างมัน ผมสู้ไม่ได้อยู่แล้วตอนนี้ อืม อ่าฮะ โอเค ยังมี ยังมีนู่นนี่นั่นให้ผมต้องไป unlock อีกเดี๋ยวนี้ โอ้โห สุดๆไปเลย ใช้ story ไหนดูซิ อ่าฮะ Learn about obtain for อ๋อ ก็คือเล่นเนื้อเรื่องของตัวละครครับผม แล้วก็ได้รางวัล และไอ้นี่มัน เดี๋ยวก่อนนะ Trial of เอ่อ Ifrit แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้ Trial of Ifrit เนี่ย เอ่อ นี่คืออะไร Premium Quest อ๋อ โอ้โห ซี พี เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ว้าว ซี พี เยอะใช้ได้เลย โอ้ First Clear อืม แล้ว Second Clear ล่ะ อือหือ อ๋อฮะ โอเค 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 Three left อืม แสดงว่าผมต้องไปเล่นอันนั้นด้วย Story Please wait for the future update เยี่ยมขอบใจ โอเค ต่อไปต้องมาเล่นอันนี้ โอ้ย First Soldier ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยอันนี้อ่ะ เอ้ย แล้ว Trial of Ifrit มันอยู่ไหนวะเนี่ย Event เหรอ ไม่ใช่แล้ว เอ่อ Tower Side Story Dungeon Trial of Ifrit มันอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ ช่างมันแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้กันแล้วกันนะครับผม แล้วไว้ก็เจอกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อืม